เป็นป่าลุงพล
สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า Family จะไปชม บ้านเราพัฒนานะครับ เดิมนั่นบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านพัฒนาตัวอย่างนะครับ เมื่อสมัย เท่าใดล่ะ50 ปีที่ผ่านมานั่นแหละครับ รัฐบาลก็ให้ความสำคัญ ในการพัฒนาบ้านเรา ปัจจุบันนี่ก็ รู้สึกจะเงียบเหงาบ้านเรา บ่ค่อยมีงานใหญ่ๆ คืองานประเพณีนะครับว่าเรื่องงานใหญ่ๆนี่ อันนี้ก็ทงไฮ่ทงนาเพิ่นกำลังเก็บข้าวนะครับ สะสะสะ ค่อนข้างจะมืดครึ้มในจังหน่อยครับเพราะว่าเมฆปกคลุมช่วงนี้เลี้ยวขวาครับ นี่แหละครับคือโบสถ์ที่บ้านเราครับ โบสถ์หลังใหญ่ของบ้านเรา ในวัด เดี๋ยวต้องเบิ่งชื่อวัดอีกทีหนึ่งเนาะวัดบ้านเราเนี่ยเพิ่นจะมีอยู่สองโบสถ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางข้างโรงเรียน ในตรงนี้ต้องต้นไม้ละลายสมัยก่อนน่ะจะเป็นสนามเด็กเล่น ช่วงนี้ก็พอดีโรงเรียนเลิกแล้วนะ ผู้ปกครองก็มารับนักเรียนแล้ว นี่ครับโบสถ์หลังใหญ่แล้วครับ โบสถ์หลังใหญ่บ้านเรา เดี๋ยวจะพาพี่น้องท่านผู้ชม มาชมบ้านเรานะครับ แต่ว่าบ่มีกิจกรรมหยังดอกครับมื้อนี้นะ เพียงแต่ว่า เรานึกถึงอดีตบ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านพัฒนาตรงไปครับ บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านได้รับการพัฒนาก่อนหมู่ มีโรงไฟฟ้า ก่อนหมู่ทุกๆหมู่บ้าน ทั้งตำบลบ้านคอกก็อาศัย ไฟฟ้าจากบ้านเรานี่แหละครับ ในสมัยก่อนนะ เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้เครื่องปั่น ใช้น้ำมันดีเซล เสาไฟฟ้าก็เป็นไม้ ในสมัยก่อนครับ ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านมันก็ อยู่ไฮ่อยู่นาซะส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนบ้านเรือนก็มีทั้งบ้านน้อยบ้านหลังน้อยหลังใหญ่ บ้านรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็มีครับ พอดีมีไก่พร้อม
ไปนี่ซ้าย
เลี้ยวซ้ายครับ โอ้เพิ่นจะมีร้านขายของอยู่มุมนี้ เจ้าของร้านมันก็ออกมาหวีผมอยู่ดิ อ้าวครับพี่น้องมาชมหมู่บ้านเราครับ ถนนมันกว้างนะครับบ้านเราโดยเฉพาะถนนเดิม ที่ สร้างตั้งแต่สมัยเริ่มพัฒนาใหม่ๆแล้วครับ เมื่อ50 ปี ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยละ
งัวหลายจัง
โอ้บ้านนี่งัวหลายโอ้มีแต่งัวน้อยอันนี้
โอ้
งัวพันธุ์ไทยนี่นะ งัวน้อยพันธุ์ไทยนี่ แต่ต้องเป็นตาแพงเนาะ ก็ไปซื้อลูกมาไว้ขุนบ่นี่เลยจังใดเนาะนี่เนาะ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับ
ตัวทอกันเบิดเลย
โอ้ถอยไปเบิ่งนะ โอ้สนใจงัวแล้วนี่งามแท้นี่กินเฟืองก็เก่งนี่นะ อ๋ออยู่นี่แหล่งงัวน้อยนี่งัวพันธุ์ไทยดั้งเดิมเฮา โอ้คักอยู่คักอยู่
ตัว
กินเฟืองเก่งเนาะ ตัวน้อยๆนี่ก็ได้ โอ้ ไปต่อ ในว่างๆมาหาเจ้าของเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่เอาไปไว้ทั้งนาทั้งสวน
ไก่มีแต่ตัวงามๆ
เนี่ยไก่นี่ก็ไก่ปานงามๆนี่เพิ่นก็ยังเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติครับ แต่ว่าบ้านก็บ่ค่อยมีคนดอกครับเนื่องจากว่าเพิ่นอาจจะไปอยู่นา นี่ตรงนี้ก็มีกองข้าว ว่าช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ไปพุ่นเลี้ยวซ้ายเด้อ
รถอีแต๊ก
รถอีแต๊กเนี่ยเพิ่นก็ใช้ขนข้าวอยู่ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเก็บข้าว หลังจากเกี่ยวแล้วเพิ่นก็เก็บมาบ้านละ ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ ซึ่งเป็นถนนเชื่อมระหว่างบ้านเหล่าแล้วก็ไปบ้านแพงเลยไปบ้านแมด แต่ว่าตรงนี้นะจะเข้าไปในหมู่บ้านเหล่านี่ครับ ตรงหน้านี่ก็จะเป็นวัดนะครับ แล้วก็จะมีโบสถ์อีกหลังหนึ่งทางด้านนี้ ถนนกว้างบ้านเรานะ ทั้งถนนหลักถนนซอย เลี้ยวขวาครับ ตรงนี้ก็บ่มีป้ายชื่อของวัดนะครับ ผมก็จำบ่ได้ว่าวัดบ้านเหล่าเพิ่นชื่อหยังครับ นี่ครับเป็นพระอุโบสถ พื้นที่นี่กว้างนะครับ วัดบ้านเหล่าเนี่ย แต่ก่อนก็ตลาดบ้านเหล่านี่ล่ะครับ คนก็จะมาซื้อกับข้าวอยู่ตลาดบ้านเหล่านี่ล่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็มีคนขายของบ่หลาย เพิ่นจะมีตลาดนัดอยู่ทางบ้านค้อ ส่วนบ้านเหล่านี่บ่มีตลาดนัดแล้วเดี๋ยวนี้ มีตลาดปกติธรรมดา ก็จะมีขายของอยู่บ้าง แต่บ่หลายเจ้า นี่ครับ มาถึงแล้วเนี่ย ตลาดบ้านเหล่านี่ครับ ซบเซา เดี๋ยวนี้บ่มีคนขายของเลยนะครับ มีอยู่เจ้าหนึ่งครับ ขายอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนขายเนาะ ไป ไปทางขวามือพุ้น พาเบิ่งบ้านเหล่า พาพี่น้องท่านผู้ชมมาชมบ้านเหล่า บ้านเหล่านี่คือตำบลบ้านเหล่าอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ จะมาถ่ายบุญกฐินมันก็บ่มีนางรำแห่ ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลยสะพานไปครับเลี้ยวซ้ายนะ ข้ามสะพานนี่ก็จะเป็นบ้านโพนนะครับ
เลี้ยวบ่
อย่าเพิ่ง เอาเคลื่อนที่ป้ายนี่อ่านบ่ออกครับ ภูผาซานอย่างแล้วเพิ่นเขียนไว้นะครับ เลยมาแล้วครับ นี่แหละครับภูผาซาน ที่สูงตระหง่าน ตรงหน้าภูผาซานก็ตรงกับตำบลบ้านเหล่านะครับ อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเหล่านะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นบ่ายแล้วนะครับ แดดก็สาดส่องอาจจะย้อนแสงนิดหน่อย อาจจะมองพระภูผาซานบ่ได้ชัดเจน ก็พาพี่น้องมาชมธรรมชาตินะครับ เขาในนาเพิ่นก็เกี่ยวแล้วครับช่วงนี้ ต่อไปจะเข้าฤดูแล้งละ เลี้ยวขวาครับ นี่แหละครับภูผาซานละครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เมื่อก่อนมันมีถนน มาที่นี่มีถนนผ่านแล้ว ตรงนี้แหละก็คือโรงไฟฟ้าเก่าแล้วนี่ เมื่อก่อนก็เป็น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่า แต่ว่าปัจจุบันนี่บ่ทราบว่า เป็นสถานที่หยังเนาะ ต้องเบิ่งป้ายก่อนมีป้ายบ่เนาะนี่ ไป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  ก็บ่ทราบว่าเป็น อาจจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ได้นี่ ว่าพื้นนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ พื้นที่ไปใช้ประโยชน์ร่วมกันของพี่น้องบ้านเรานะครับ มาตรงนี้เห็นลุงสายตากข้าวเด้อบาดนี้ นั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ได้ข้าวหลายแท้เนาะ
สวัสดีพี่ลุง
เออ มาจากทางไหน
มาเลาะเบิ่งบ้านเรา เบิ่งกองข้าวละ
ไอเอาหนาแล้วนี่
<laughs> โอ้ใส่เครื่องลุงไซอยู่หม่องใด
เห็นหน้าลุงไซ
นี่แหละลุงชัย เจ้าเป็น
เอาลุงไซแต่วันนี้นะ
เจ้าว่าเป็นไผ
ฮะ ว้ายมาแต่หึงจำกันบ่ได้
หืม
<laughs> เดี๋ยวใกล้โพดใกล้โพด
หืม
โอ้ยสวัสดีครับลุงไซว่าซั่นน่ะ
เขากำลังขนเขากำลังขนขึ้นอยู่
เอามาตากเครื่องหลังนี้ก็แม่นบ่ซั่นน่ะ
เพื่อนอีแดง เป็นลูกสาว
อ๋อ อันนี้เป็นเฮือนลูกสาวเนาะ
อืมกันแม่เนื้อลูกสาวสองหลัง
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่
โอ้แข็งแรง
อีแก้แก้
ลุงไซตัดไม้เฮ็ดหยังล่ะนี่
ว่าสิเฮ็ดหัวหัวกุ้งวงนี่
ครับครับครับ งานมาเจอ
เขาคน
พี่น้องบัดนี้มาเจอลุงบัดนี้
เขาคน อืม ไม่คำบ่เบิ่งคักบ่เห็นเลยตามันมัวเลย
นั่นแหละยังว่า
พูดเห็นจื้อ
ผมก็เบิ่งเอาทีแรกผมก็ว่าแม่น มา
จื้อผู้
เบิ่งว่าทางหลังมันแม่นบ่เนาะวะ
จื้อผู้ขับรถพูนจื้อผู้ขับรถพูน
<laughs> แม่นอยู่แล้วเพราะว่าผู้ขับรถเพิ่นเห็นกันอยู่เรื่อย
เห็นกันอยู่เรื่อย
<laughs> แต่ว่าผมมันจะเห็นเนาะ เอาผมสิรอไปเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวลุงไสเดี๋ยวบัดนี้ เอาลุงไสก็แข็งแรงเนาะ
เนี่ยเขาคนอยู่เขา
ผู้น่ะทางหน้าก็ตากเขาคือกัน
อันเดียวกันเลยเขาอันเดียวกันเลย
หน้าใดน่ะน้าอยู่ตรงใด
นี่แค่บ้าน
โอ้น้าก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่เนาะ
นี่วิทย์ให้นี่ไปนี่ให้นี่เป็นของเขา
โอ
ไม่ได้ไล่ไกลย้อนเลย
้ กันให้หนึ่งวะเหรอ
<laughs> กั้นไว้
อ่า
ทางน้อยทางมันน้อยก็คือกันทางมันน้อยก็มีนาคู่ซี่บาง
โอ้ทั้งพ้นกระทงหนึ่งบ่
กัน อันเดียวกันเลยมันยาว
ต่อกันไปพ้นวะเถอะ
หน้ามันยาวไปพุ่น
อ๋อ บ้านน้อยหนองปลาซิวได้เนาะเนาะ
เออน้องปลาซิว
บ้านน้อยหนองปลาซิว
แน่ใดป้าสำบายดี
เออเราก็นอนอยู่
เออป้าเพิ่นก็แข็งแรงอยู่แต่ว่า
เออพอไปพอมาได้เนี่ย
โอ้ลุงไซก็ยังคือเก่าอยู่เนาะ มาเห็นแต่หลายปีแล้ว
จักเป็นโรคจังดอกอันนี้โรคเอือออก นอนบางยายว่าหนาวอยู่ห่มผ้า
เพื่อออกติ
เปียกเบิดลูกมาใช่นะ
เออ <laughs> สงสัยอันโรคบ่ได้เฮ็ดเวียก
มันเปียก
<laughs> ได้เฮ็ดเวียกแล้วมันมีแฮงแม่นบ่
เฮ็ดมีให้มีแห้งอยู่นะ มันบ่มักมันบ่มักอยู่บ่มักนอน
<laughs> ครับโอ้ ไปแล้วนะไปเบิ่งข้าวร้าน
ไปได้บัดนี้
โชคดีโชคดีโชคดี
ทางหน้าต่อไปบัดลุงไซ อืม
เขาคนไปเรื่อยๆคนหลายมือ
ครับ กำลังเก็บเกี่ยวบ้านไหนเนาะ บ้านแขกก็ละตากข้าวเต็มคือกัน
โอ้
เฮาก็บ่มั่นใจครับหากเบิ่งก็คืออยู่ <laughs> ตอนแรกครับ ลุงไซอีหลี เนี่ยพี่น้องทางบ้านเรามันก็โอ
ตำหูยามแลง
้ เนี่ยเขาก็มีร้านขายของขายตำส้มตำมะฮุงบ่นี่เนาะ เนี่ยทางนี้ก็มีร้านตากข้าวพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยว ตรงไปครับตรงไป ฤดูเก็บเกี่ยวนี่มันก็ ไปบ้านใดก็เห็นแต่ร้านตากข้าว กับกองข้าว ไปทางใดจะได้เห็นวัดนะ แม่มันเลยหรือบ่ เอาเลี้ยวนี่เด้อเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ อ๋อนี่ก็พ่วงอย่างน้อนี่มาขายของมาเล่นอย่างน้อนี่
มือ
นี่แหละครับบ้านเราพัฒนาแล้วนี่ ถนนหนทางเพิ่นนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ปลูกต้นไม้ประดับสวยงามผลดอกไม้เหลืองๆ เรียกว่าอย่างน้าดอกไม้นี่นะ
พวงอะไร
ทองอุไร ซื้อเพิ่นก็ซื้อทองดอกเพิ่นก็เป็นสีทองนะครับ อาจจะช่วงนี้ ย้อนแสงนะครับ นี่วัดบ้านเราเนี่ยเพิ่นอนุรักษ์ต้นตาลเก่าแก่ไว้จะได้ เพราะว่าพื้นที่มันกว้าง ต้นโพธิ์เพิ่นก็มี ต้นโพธิ์ใหญ่เก่าแก่ก็ยังมีอยู่นี่ที่วัดบ้านเรานี่ ต้นตาลก็ยังมีนะครับ นี่แหละครับวัดบ้านเราแหละครับ เดี๋ยวจะเบิ่งชื่อวัดนะครับ ไปถึงป้ายก่อนครับ ประตู ตรงประตูด้านหน้านี่แหละครับคงจะมีชื่อวัด แต่ประตูเพิ่นก็บ่กว้างเนาะ วัด
อินทวาส
วัดอินท วาส อินทสวาทนะครับ ไม่ใช่อินทวาส วัดอินทสวาทแต่ว่าตัวหนังสือเพิ่นก็เก่าแล้วครับ ขากล้องก็ยาวมานี่ แล้วลากออกลากเข้า เอาละพี่น้องครับพาพี่น้องมาชมบ้านเรา บ้านเก่าแก่เพิ่นก็มีนะนี่นอกจากบ้านใหม่ พัฒนาสวยงามแล้วก็นี่บ้านหลังเก่านี่ก็น่า ก็จะเบิ่งได้นี่ ก็ยังใส่ไม้ขัดแตะ ใส่ไม้ไผ่ ขัดแตะนี่มีคนนอนอยู่ข้างในนั่นนี่ สำหรับคลิปนี้วิถีผู้เฒ่า Family ขอบคุณท่านผู้ชม
ต้นไม้เก่าแก่
ขอบคุณท่านผู้กดติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ